กระแสไฟฟ้าตามบ้านเราบางพื้นที่บางเวลาอาจจะมีไฟที่สูงบ้างต่ำบ้างนะครับบางบ้านที่อยู่ท้ายซอยปลายสาย ไฟก็อาจจะต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดอาจจะมีปัญหาทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับนั่นคือหน้าที่ของเครื่อง Stabilizer นะครับที่จะดึงไฟกลับมาให้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สายด้านนี้เราจะเอาไปเสียบปลั๊กที่ไฟบ้านเรานะครับและไฟที่ออกมาจาก เต้ารับทั้งหกตัวจะเป็นไฟที่ได้รับการปรับระดับให้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดปิด และปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดดีเลย์ ปกติแล้วถ้าเราเปิดสวิตช์ เครื่องจะทำการจ่ายไฟภายในหกวินาทีนะครับจะเห็นตัวเลขนับนะตอนนี้เครื่องก็จ่ายไฟมาแล้วนะครับไฟการไฟฟ้าขณะนี้ก็คือ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์นะครับเครื่องก็ปรับลงมาให้เหลือใกล้เคียงกับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องเครื่องจะทำการหน่วงเวลาไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที เหมาะสำหรับอุปกรณ์ประเภทที่มี สารหล่อเย็นนะครับอย่างเช่นแอร์ตู้เย็นเป็นต้นนะครับแต่ถ้าใช้กับคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ทีวีทั่วไปก็ delay เราใช้แค่ เป็นหกวินาทีก็เพียงพอครับตอนนี้ไฟ หลวงของการไฟฟ้าเนี่ยมาปกตินะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ว่าผมเอาเครื่องนี้มาเพื่อปรับขึ้นปรับลงเพื่อเราจะได้ดูว่าตัวนี้มันจะปรับกลับคืนมาที่สองร้อยยี่สิบโวลต์หรือเปล่านะครับนี่คือ ปลั๊กนี่คือเต้ารับที่ต่ออยู่กับด้านหลังของตัวเครื่องนี้นะครับตรงนี้ ถ้าผมหมุน หมุนปุ่มนี้ก็จะทำให้ไฟที่ออกมาจากเต้ารับตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการลดแล้วก็มีการเพิ่มท่านผู้ชมดูตัวเลขตรงนี้นะครับ Input ที่เป็นตัวสีส้มตอนนี้หนึ่งร้อย แปดสิบสามโวลต์นะครับ ผมปรับลดลง ผมผมปรับลดลงให้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบจะเห็นว่าความสว่างของหลอดไฟลดลง และถ้าผมเอา ปลั๊ก ของหลอดไฟทั้งสามหลอดนี้ถอดออก แล้วก็มาเสียบที่ตัวเครื่อง Stabilizer นี่เราจะเห็นว่าความสว่างนั้นกลับมาสว่างสว่างมากกว่าเมื่อสักครู่เพราะว่าไฟที่ออกมานั้นเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวกลับไปอีกทีนะครับนี่ดึงออกมา แล้วก็ไปเสียบ ตรงนี้ที่เป็นไฟหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเห็นระดับความแตกต่างว่าความสว่างนั้นลดลงอันนี้คือตัวอย่างของ ไฟตกต่อมามาดูไฟเกินนะครับผมจะปรับ ไฟ ขาเข้าให้เป็น สองร้อยห้าสิบ ถ้าผมนำเอา หลอดไฟนะครับมาเสียบปลั๊กตัวนี้หลอดไฟจะขาดทันทีแต่ว่าผม ไม่ลองผมจะมาลองเสียบที่ ตรงด้านท้ายของตัว Stabilizer นะครับจะเห็นว่าหลอดไฟ ไม่ขาดนะครับและผมก็ปรับลดลง ผมปรับลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เหลือ ตอนนี้เหลือสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความสว่างของหลอดไฟเท่าเดิมนะครับนี่คือการทำงานของตัว Stabilizer ก็คือไม่ว่าไฟจะสูง ถึงสองร้อยหกสิบหรือต่ำเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้ก็จะปรับไฟ ให้อยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากลูกค้าพบสิ่งผิดปกติอื่นๆนอกเหนือจากที่ผมได้กล่าวไปแล้วสามารถติดต่อศูนย์บริการได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้